มาฟังนิทานสองเสี่ยวบัด สองเสี่ยวก็พอได้ใช้ได้หากันอยู่หั่นแหละ ตามภาษาบ้านนอกบ้านนาหากันง่ายหั่นแหละ
ฮัลโหลเสี่ยวบ่ มาหากูนี่ติ
จังได๋เสี่ยว มาหากูแน่
กูมีเวียกสิใช้สิหา
กูสิไปเดี๋ยวนี้แหละ พอแต่มาฮอดบาดนี้ เสี่ยวก็มาไวขนาดของเสี่ยวใช้ง่ายเนาะ ว่าจังได๋เนาะเสี่ยวเนาะ จังได๋เสี่ยว มีเวียกหยังให้เฮาซอย
กูอยากหามึงหั้นแหล้วไปแปลงไซแปลงลีซอยกูแหน่อยู่ปลายนาพู้นแหละ
ไสล่ะ อยู่บ่อนใดล่ะ
พู้น อยู่ปลายนาพู้นแหละไกลๆพู้นแหละกูสิพาไปดอก
กะซั่นกะไปติ เฮาสิไปซอยมื้อนี้เฮาว่างอยู่ดอก มาแล้วไปแล้วบาดนี้ พอแต่ลงไฮ่นาแล้วก็ฮ้องเพลงว่อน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 ถามนั่นถามนี่แล้วเสี่ยวก็ได้ พอแต่ไปฮอดจุดหนึ่งอีก เสี่ยวไก่ก็คิดอยากแกล้งเสี่ยวหมูแล้วบาดนี้ สิแกล้ง
จั่งใดน้อบัดนี้น้อ
คิดออกบาดนี้ สิแกล้งมันย้านงู เพราะคนย้านงูอยู่แล้วเนาะ
งูงูงูว่าซั่น
งูก็โลดลงเลยแล้วหมอย้านงูก็ได้ อยู่ไสงูอยู่ไสงู
หมายงูก็อยู่หั่นแล้ว
ว้ายถืกใจแล้วบาดนี้เพิ่นตั๋วหมู่เพิ่นได้บาดนี้ ว้ายิงแก้วสะอื้อสะเอือดหมอย้านก็จนว่ากูบ่ไปดอกบ่เฮ็ดซอยเด้อมื้อนี้เด้อ พอแต่หัวบาดนี้ย่างมาบาดนี้เสี่ยวไก่ก็ได้ ย่างมาแล้วบาดนี้หัวถึกจะดื้อเหยียบขี้บาดนี้ว้าย
ขี่บ่ได้มาขี่อยู่นี่เนาะบัดนี้เนาะ
ทั้งปล่อยทั้งลาเสี่ยวเพิ่นก็หัวบาดนี้ ได้ล้างแค้นคืน หัวจะเจ็บจอนจนหลงย้านงูพุ่นแหละ ว่าแต่มาฮอดลีฮอดไซบาดนี้ กูสิถามมึงเสี่ยวหมอคนมักถามแม่นหยังคันมึงตอบบ่ได้นี่ มึงต้องเจียกูขึ้นเมือหน้าเมือเฮือนได้เสี่ยว แม่นหยัง บักสองแหนดุนมาบักห้าแลนลัดมึงว่าแม่นหยัง
คนตีกันเนาะบ่ะ
บ่ถืก บ่ถืก
มึงช่วยไหม
หมอก็คิดแล้วบาดนี้เป็นหยังน้อบาดนี้เนาะ มึงถ้วยมาเบิ่งถ้วยบ่ได้มึงได้เจียกูแท้ๆ
ตำรวจกัก แม่นบ่ตำรวจกัก
บ่ถืกมาว่า
ตำรวจกัก
บ่แม่นคือเก่า
มึงจื่อบ่ได้บ่ปีก่อนหั่นเฮาเข้ามาในเมืองสองคนเฮาตำรวจห้าคน เฮาสองคน
บ่แม่น หมอว่ามึงยอมบ่ ยอมกูก็สิบอกมึง ก็ขี้โมกกูนี่เด้ขี้มูกนี่เด้ ไหลลงมาสองหูนี่เด้ โอ้ยหมอก็ว่ากูเสียหัวให้มันน่ะเด้วแนวนี้ หมอก็จัดการตามที่ตกลงกันไว้เจียกันแล้วบาดนี้ตาย ว่าฮอดครึ่งทางหมอหนักหลายบาดนี้ ทิ่มลง ท่านฮอดเถียงซ้ำคือปง
สัญญากันไหม
หมอว่า
กูสิ เมือฮอดเฮือนต้มปลาข่อใหญ่ให้มึงกิน
ก็ได้หมอว่า มึงต้มแซ่บๆได้ บ่สมปานใดก็ได้เด้อ ไปไปไป หมอว่าไปฮอดเฮือนแล้วบาดนี้ พอไปฮอดเฮือนบาดนี้เสี่ยวก็พักนั่งอยู่เตียงบาดนี้ มึงเข้าครัวเด้อซั่นกูสิท่ากูสินอนท่าอยู่นี่ว่าซั่น
เออเออเออ
มึงเฮ็ดแซ่บๆเด้อ หมอก็ว่าจัดการเข้าครัวแล้วบาดนี้ จับปลาตัวใหญ่มาบาดนี้ปลาข่อ แนวอยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเอาปลาก็ได้จัดการ ซ้อเกล็ดแล้วบาดนี้ เพื่ออยากให้หมู่ได้กินได้บาดนี้ ซ้อเกล็ดแล้วก็ต้มเนาะข้างหม้อต้มน้ำเด้บาดนี้20 นาทีผ่านมาบาดนี้ เสี่ยวอยากกินข้าวโอ้ยกูอยากข้าวแต่เนาะบาดนี้เนาะ หมอนี่คือเฮ็ดช้าแต่เนาะต้มปลานี่เนาะเบิ่งไปเบิ่งมันก่อน โอ้ยไปแล้วก็ เจอเสี่ยวบาดนี้ นอน ถ้า น้ำฟด หมอเห็นแนวนั้นก็ปลุกแล้วแหละ เสี่ยวเสี่ยว น้ำมึงฟดแล้วนี่เฮ็ดกินได้ไหมกูแฮงอยากข้าวดิ เฮ็ดเฮ็ด เปิดเบิ่งหม้อแล้วก็เอา ปลาที่ตัดไว้แหล้วบาดนี้ ลงใส่เลยบาดนี้ ใส่สามฟดยากฟดซ่าอะไรมันก็ได้ จัดการเอาเครื่องนัวใส่แล้วบาดนี้ เอา เกลือใส่ก่อน ใส่แล้วแล้วก็ซีมแล้วบาดนี้ ฮอดขั้นตอนที่ซีมแล้ว ซีมก็เอาตัวเก่าแหล้วซีม ของแนว บ่ตักใหม่ ทิ่มลงจั่งใดมันก็บ่สม ซีมอีกบาทหนึ่ง จั่งใดก็บ่สม
จั่งใดน้อบัดนี้น้อ
จังใดก็บ่สมคือเก่า
บ่ก็นะเพิ่นว่า
ทิ่มใส่เบิดเลยบาดนี้
เป็นจังไดก็ให้มันเป็นดอกว่า
พอแต่ต้มปลาแล้วบาดนี้ ตักใส่ถ้วยแล้วบาดนี้ เพื่อสินำเอาไปให้หมู่กินน้ำสู่หมู่กิน มันก็ฮอด12โมงแล้วเนาะอยากเข้าง่ายแล้วเพิ่นก็ได้
มาแล้วเสี่ยวมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เออต้มปลาแซ่บๆมาแล้วเอาเสี่ยวกินกินกิน
เออเออกินนำกันกินนำกันอ๋อเพิ่นว่าบ่สมปานใดตินี่เนาะเสี่ยวกูว่าคือสิแซ่บมึงเบิ่งเบิ่งกูสิกินก่อนเออมึงกินนำหลังเด้อพอแต่กินสดกูคำว่าไงสมหลายปวดเสนาเสี่ยวบาดนี้
โอ้ยจังไดเสี่ยว มันบ่แซ่บบ่มันจังไดบ่นัวบ่
บ่ให้เฮ็ดสมแฮงปานนั้นมันกินบ่ได้จะได้กินแต่ตอนไหนบาดนี้ตักเอาแต่ตอนไหนนี่มันกินนี่มันกินบ่ได้พอแต่กินข้าวแล้วบาดนี้เสี่ยวเอาน้ำมาให้กิน
บ้านกูเฮือนกูบ่ได้กินน้ำเย็นเด้เสี่ยว
โอ้เสี่ยวก็ว่าอยากน้ำแข็งอยากน้ำเย็น
เออคันว่ามึงอยากน้ำเย็นกูสิไปซื้อน้ำแข็งมาใส่ให้
เออเออเออ
กูสิไป
ไปแล้วบาดนี้ไปซื้อน้ำแข็งหมู่ว่าไปซื้อน้ำแข็งก็ไปหมอก็ได้พอแต่ไปฮอดฮ้านบาดนี้พ่อค้าน้อยก็เว้าสัปปะดน
ซื้อน้ำแข็งเนี่ยหำ
หมอน้อยก็ไปแล้วบาดนี้
น้ำแข็งบ่มีอ้ายมีแต่น้ำก้อนเอาบ่โอ้ยน้ำแข็งบ่มีมีแต่น้ำก้อนเฮ็ดจังไดน้อเสี่ยวบอกซื้อน้ำแข็งบาดนี้ก็อย่าแหละบ่เอาดอกสิไปซื้อร้านใหม่ดอกคันน้ำแข็งบ่มีร้านนี่
ไปแล้วบาดนี้โอ้ยความซื่อมาแล้วบาดนี้เฮ็ดหน้าบ่พอใจมาบ่ได้น้ำแข็งมาให้เสี่ยวเสี่ยวก็เลยถามไสล่ะน้ำแข็ง
โอ้ยน้ำแข็งบ่มีร้านนี่เขาบ่ได้ขายน้ำแข็งน้ำแข็งก็เบิดมีแต่น้ำก้อนกูบ่ได้เอามา
บักห่ามึงเอ้ยน้ำแข็งกับน้ำก้อนมันอันเดียวกันเป็นหยังมึงจังบ่ซื้อมาบักปึกมึงเอ้ย
โอ้ยมึงบอกกูซื้อน้ำแข็งบ่ได้ซื้อน้ำก้อน
โอ้ยตายแล้วกูบ่ได้กินแล้วบาดนี้เออน้ำก้อนก็บ่มีน้ำแข็งก็บ่มีชาตินี้บ่ได้กินนะมึงหรอกเพิ่นก็ได้เพิ่นเว้ากันโอ้ยจะแม่นมึงโง่น้อเพิ่นว่า